ประมาณพ.ศ. 2510 คุณขรรค์ชัย บุนปานเขาเกณฑ์ให้ผมมาขุดค้นร่วมกับเขา
ต้องใช้คำว่าเกณฑ์เลย <laughs> ครับ
เพราะว่าตอน เป็นนักศึกษา คุณขรรค์ชัยเป็นนักศึกษาผมเป็นนักศึกษา
อ่า
เรียนกันปีไหนก็ไม่รู้
ใกล้จบแล้ว
ไอ้สำหรับผมนะปีไหนไม่รู้แต่คุณขรรค์ชัยเขาใกล้จะจบแล้วประมาณปี3อ่ะ
เออ เออ
เพราะจบปี13กันไง
ครับ
อาจารย์พิสิทธิ์เจริญวงศ์เขาพามาขุดค้น ที่บ้านผู้เตยเนี่ยเลยเมืองศรีเทพไปประมาณสัก20กว่ากิโล
ครับครับ
ไปขุดค้นกันที่นั่น พอขุดค้นเสร็จท่านสุภัทรดิศทรงเป็นคณบดีหม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล โอรสสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ก็เสด็จมาตรวจงาน
ครับ
มาเยี่ยมนักศึกษาว่าเป็นตายร้ายดีประการใด แล้วก็พากันมาเนี่ยเมืองศรีเทพนั่งรถ เช่ารถเข้ามาลงที่บ้านโคกสะอาด บ้านโคกสะอาดเนี่ยอยู่ถนนใหญ่เนี่ยริมถนนใหญ่เดี๋ยวนี้มีปั๊มน้ำมัน มันไม่มีรถมาอีกแล้ว ไอ้รถที่มาลงตรงบ้านโคกสะอาดเนี่ยทางแม่งก็ฝุ่นเต็มไปหมดเพราะมันทางมันลูกรัง
คือสมัยนั้นไม่ใช่ภาพสมัยนี้นะ
มัน ไม่มีลาดยางมันไม่มีทางมันลูกรังท่านสุภัทรดิศก็เสด็จโดยพระบาท
ครับ
ลงจากรถ ลัดนามาเนี่ยมาเนี่ยมาเมืองศรีเทพ
อ๋อสมัยก่อนข้างหน้าเป็นทุ่งนา
มันไม่มีถนนเข้ามันต้องลัดทุ่งนามา
อ่า อ่าอ่า
มันห่างประมาณเนี่ย8 กิโลเนี่ย
โอ้โห
ทีนี้ไอ้ระหว่างทางระหว่างถนนใหญ่มาถึงเมืองศรีเทพมีแม่น้ำขั้น
อืม
ก็คือแม่น้ำป่าสักไง
ครับ
เมืองศรีเทพเนี่ยมันอยู่ริมแม่น้ำป่าสักใกล้แม่น้ำป่าสัก
มันมีใกล้แม่น้ำป่าสัก อืม
ตอนนั้นมันเดือนพฤศจิกายนมึงจะไปหาเรือที่ไหนน้ำแม่งไม่มีน้ำมันแห้งหมด
หน้าน้ำ อ๋อ
ไปยากเย็นหาเลยน้ำแห้งกูก็เดินไป <laughs> ก็เดินข้ามมัน
อ๋อเดินเดินตัดข้ามแม่น้ำเลยเออ
ก็มันมีทางเกวียนอยู่
อ๋อเออ
และท่านสุภัทรดิศเสด็จมาถึง เนี่ยเข้ามาถึงพระปรางองค์นี้นะครับ ก็มานั่งเดินดูสำรวจพระปรางองค์นี้
อ๋อ ครับ
แล้วท่านสุภัทรก็ทรงเล่าให้ฟังว่าท่าน
อืม
เสด็จพ่อมายังไงมาเจออย่างไรบ้าง
อืม
ไอ้เราลูกศิษย์ก็นั่งฟังไปหลับไปสับประงกไปด้วย มากันหลายคนนะครับไม่ใช่เฉพาะคนขยายกับผม
ครับก็เป็นภาพนี้ใช่ไหมนี่มีคุณขรรค์ชัยด้วยนะใช่ไหม
มีรูปเป็นยืนยัน มีรูปเป็นพยาน นะ เรียกไอ้นี่ขากลับ
อ๋อ
คือมาถึงที่นี่แล้วใช่ไหม
อ่า
ก็มีวัดร้างอยู่วัดหนึ่ง ก็วัดศรีเทพแหละ
วัดร้างอืมอืม
คือพระสงฆ์เนี่ยเขามาตั้งสำนักวิปัสสนากรรมฐานอะไรของเขาอยู่กันนะมีพระสงฆ์อยู่องค์เดียวกันนั่นแหละ
อ่า
วัดร้างไอ้วัดโกโลโกโสอะประเภทอย่างนั้นคุณขรรค์ชัยเขาก็ <coughs> ไปตีสนิทกับพระเขาอยู่องค์เดียวเนี่ย ถามไปถามมา ปรากฏว่ามีของโบราณ
<laughs> หัวเราะ <laughs> เออ
มีของโบราณ คุณขรรค์ชัยบอกขอดูหน่อยได้ไหมเขาพระก็เอามาให้ดูพระก็ไม่รู้ของโบราณมันนึกว่าก้อนหินธรรมดาคุณขรรค์ชัยเห็นก็รู้แล้วว่าคืออะไร
ครับ อืม
ก็เลยบอกพระว่าเนี่ยเจ้าเสด็จนะถวายเจ้าซะ พระองค์นั้นก็โอ้ยเจ้ามานี่ใช่ไหมโอ้โหเจ้าเสด็จมาหม่อมเจ้าสุภัทรเด็กก็เจ้าจริงๆ
เออ เออท่านก็เป็นเจ้าอ่ะ
อ่ะ พระก็ถวายเจ้าเจ้าก็เลยถวายเงินให้พระไป100 บาทมั้งร้อยเหนือเปล่า <laughs> ถวายเงินให้พระไป100 บาท อ่ะนี่นะครับ
ที่แลกกับเงิน100 บาท
<laughs> เศียร
โอ้โห
พระวิษณุ
โอ้โห
อันนี้แหละครับ
อืม
ดูริมฝีปากเลยงามละม่อมเลย
ครับ
เขาเรียกว่าสวมหมวกแขกสวมหมวกทรงกระบอกลักษณะเนี้ย
ส่งแขก
มันมีที่ศรีเทพแล้วก็เมืองมโหสถที่ปราจีนบุรีแล้วก็สุราษฎร์ธานี
ที่เราเคยไปมาแล้ว อ๋อสุราษฎร์
เมืองที่สามารถติดต่อกันได้ในทางทะเลทางอ่าวไทย
ครับ ก็จะเจอลักษณะอย่างนี้หมดอืมอืมอืม
แบบเดียวกัน ทำยังไงจะเอากลับยังไง
อืมตอนนั้นซื้อมาแล้ว 100
หนัก หนัก หนัก
เออ
มันก็มีเป้อยู่อันนักศึกษามันมีติดเป้มันได้เป้แต่ก่อนสมัยก่อนมันหายาก
ครับ
เป้เล็กๆเอาใส่เป้แล้วแบ่งกันตะพายผัดกัน
อ๋อ มีเวรสะพายเออ
มี คนที่หนึ่งชื่อนายสุจิตต์ วงษ์เทศตะพายก่อน
<laughs> คน
<laughs> แล้วคนที่สองค่อยนายขรรค์ชัยคนที่สามค่อยนายสินชัยกระบวนแสงเป็นอาจารย์คณะโบราณคดีตอนนี้เกษียณไปแล้ว
<laughs> เออ เออ เออผัดกันแบก
ผัดกันโอ้โหแม่งตั้ง8
เออ
กิโล
<laughs>
<laughs> ท่านสุพัฒน์ก็เอาไปตั้งไว้ที่คณะโบราณคดีมหาศิลปากรเนี่ย
ตอนนั้นยังไม่รู้ความสำคัญใช่ไหมครับหรือว่าก็รู้ว่าเป็นหลักฐานของ
รู้ ว่าพระวิษณุรู้หลักฐาน
อ่าอ่าอ่า
แต่ไม่รู้ว่ามันจะไปต่อกับองค์ที่ไหนล่ะองค์อยู่ไหนไม่รู้นึกว่าไปแล้วนึกว่าอยู่อเมริกาไปแล้ว
อ๋ออ๋อมีแค่เสียงอย่างเดียวอ่า อืม ครับครับ
ก็อยู่ที่คณะโบราณคดีท่านสุพัฒน์ก็ให้ทำฐานตั้งโชว์ไว้ที่คณะแหละ
อ๋อ
ทำไปทำมา เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรพิพิธภัณฑ์เขาไปดูเขามาวัดขนาดแล้วบอกเอ๊ะมันเข้ากันได้ไซส์มันเข้ากันได้ลองขอยืมไปต่อก่อน
ไซส์ ครับ
ขอยืมเศียรจากท่านสุพัฒน์คณะโบราณคดีไปต่อเข้าไอ้ของที่เหลืออยู่ในพิพิธภัณฑ์ในกรุงเทพอ่ะ
อืม อืม
เฮ้ยเข้ากันได้ก็องค์มาดีเลย
<laughs> พอดีเป๊ะ
พระลุยเป๊ะเลย
<laughs> พอดีกลายมาเป็นอย่างนี้
ไอ้องค์เนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์มาตั้งนานหาเศียรไม่ได้
เออ เออ
ไอ้ตัวองค์เนี่ย ทางคณะกรรมการจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเขาส่งให้ไอ้กรมศิลปากรมาตั้งนานแล้วตั้งแต่
อ๋อมีแค่ตัวองค์ไม่มีเศียรอ่า
2,480 กว่า มีแค่ตัวองค์เนี่ยขาดวินวินเนี่ย
อ่า
แล้วทางไอ้พันธลักษณ์เขาก็จัดการช่างเขาก็จัดการต่อให้เป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
แต่ไม่มีเศียร
อ๋อ
พอได้เศียรตรงนี้ไปโอ้ใช่เลย
พอดี
พระนารายณ์มาโปรดจริงๆด้วย
<laughs> เออ
ทุกวันนี้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ไปดูได้เลยองค์นี้แหละ
ไปดูได้ครับ
อืม
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง